Queen Mary เรือที่มีผีสิงมากที่สุดในโลก The Queen Mary เป็นเรือเดินสมุทรสุดหรูที่สร้างขึ้นโดยบริษัท Cunard Line ประเทศอังกฤษ เริ่มก่อสร้างในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ด้วยความยาวกว่า สามร้อยสิบ เมตร และน้ำหนักกว่า แปดหมื่นหนึ่งพัน ตัน เรือ Queen Mary ถือเป็นเรือที่ใหญ่ที่สุดและหรูหราที่สุดในยุคสมัยนั้น เรือลำนี้ได้รับการออกแบบเพื่อล่องข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกโดยเฉพาะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรือ Queen Mary ถูกแปลงโฉมเป็นเรือทหารลำใหญ่ ใช้ในการขนส่งทหารกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน นายต่อครั้ง จนได้รับสมญานามว่า Grey Ghost เพราะสีเทาและความเร็วสูงที่ช่วยหลบหลีกศัตรูได้ดี นอกจากนี้เรือยังผ่านการปะทะและหลบหนีสงครามมาหลายครั้ง โดยไม่ได้รับความเสียหายหนัก หลังสงครามเรือกลับมาให้บริการเป็นเรือเดินสมุทรสำหรับผู้โดยสารทั่วไปอีกครั้ง จนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากการแข่งขันกับสายการบินและเครื่องบินโดยสารที่รวดเร็วกว่า ทำให้ Queen Mary ถูกปลดระวาง และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ถูกจอดเทียบท่าอย่างถาวรที่เมืองลองบีช รัฐแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา พร้อมกับการเปลี่ยนเป็นโรงแรมและพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมและพักค้างคืนได้ จากเรื่องข้างต้นก็ดูเหมือนว่าเรือ Queen Mary จะไม่มีอะไรมากมาย แต่ต่อมาได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับที่ผู้คนได้พบเจอ เมื่อไปเยือนกับเรือลำนี้ จนถึงกับได้สร้างภาพยนตร์เกี่ยวกับเรือลำนี้ขึ้นมา ตลอดช่วงเวลาที่เปิดให้บริการหลังปลดประจำการ มีรายงานเหตุการณ์ลึกลับและอาถรรพ์เกิดขึ้นมากมาย ทั้งห้อง บี สามสี่ศูนย์ ห้องพักที่มีชื่อเสียงว่ามีผีสิง ผู้เข้าพักมักได้ยินเสียงเคาะประตู น้ำในก๊อกน้ำเปิดเอง หรือแม้แต่ผ้าห่มถูกดึงออกโดยไม่มีสาเหตุ จนห้องนี้ถูกปิดใช้ชั่วคราว แต่ภายหลังก็ได้เปิดให้เข้าพักอีกครั้งพร้อมกิจกรรมการล่าท้าผี ประตูหมายเลข สิบสาม ที่มีเรื่องเล่าว่าในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก มีเจ้าหน้าที่ฝึกซ้อมประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตบริเวณนี้ วิญญาณของเขาถูกกล่าวขานว่ายังคงปรากฏตัวให้เห็น สระว่ายน้ำชั้นหนึ่งที่แม้จะปิดใช้งานแล้ว แต่มีเสียงน้ำกระเซ็นและภาพของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าแจ็คกี้ ปรากฏให้เห็น ผู้คนเชื่อว่าเด็กคนนี้เคยจมน้ำเสียชีวิตที่นี่ ห้องเครื่องและห้องโบเลอร์ที่มักจะมีเสียงกระซิบ เสียงลมหายใจ หรือความเย็นวาบซึ่งเป็นพลังงานลึกลับที่หลงเหลือจากอดีต ในปัจจุบัน Queen Mary เป็นจุดท่องเที่ยวที่โดดเด่นสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับและเรื่องผี มีการจัดกิจกรรมล่าท้าผีหลายรูปแบบ เช่น ทัวร์กลางคืน การพักค้างคืนในห้องที่มีชื่อเสียง รวมถึงการใช้เครื่องมือดักจับวิญญาณเพื่อค้นหาหลักฐานของสิ่งลี้ลับเหล่านี้ Queen Mary ไม่เพียงแต่เป็นเรือที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานและโดดเด่นในด้านความหรูหราและสงคราม แต่ยังเป็นหนึ่งในสถานที่ที่ได้รับการยอมรับว่าเฮี้ยนที่สุดในโลก ด้วยเรื่องราวความลี้ลับและประสบการณ์เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นบนเรือแห่งนี้ อย่างไรก็ตามนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณค่ะ